สวัสดีครับเด็กๆวันนี้มาพบกับมาสเตอร์สมภพในวิชาพลศึกษา วันนี้มาสเตอร์สมภพจะพาเด็กๆไปฝึกโยคะ พร้อมกันแล้ว ไปฝึกกันเลยครับ Attention ไปครับอุ่นร่างกายสามท่านะครับท่าละสองรอบ ผมแล้วท่าที่หนึ่ง แยกขา กางแขน เราจะพับแขนนะครับ ไปแตะที่หัวไหล่ หนึ่งถึงสิบพร้อมๆกัน พร้อมแล้ว one two go เริ่ม one two three four five six seven eight nine ten Attention ไปรอบที่สองนะครับ แยกขา กางแขน แล้ว one two go เริ่ม one two three four five six seven eight nine ten Attention ท่าที่สองนะครับ แยกขา กางแขน เราจะหมุนเอวนะครับ พร้อมแล้ว one two go เริ่ม one two three four five six seven eight nine ten Attention รอบที่สองนะครับ แยกขา กางแขน พร้อมแล้ว one two go เริ่ม one two three four five six seven eight nine ten Attention ท่าที่สามนะครับ ยกเข่าขวาขึ้นมา มือจับที่เข่า ดึงเข้าหาตัวเอง พร้อมแล้วนับหนึ่งถึงสิบเป็นภาษาอังกฤษพร้อมกัน one two three four five six seven eight nine ten attention สลับข้างนะครับ ต่อไปยกเข่าซ้ายขึ้นมา มือจับที่เข่าไว้ แล้วดึงเข้าหาตัวเอง ค้างไว้นะครับ พร้อมแล้ว one two go one two three four five six seven eight nine ten attention ไปครับ ฝึกโยคะสามท่านะครับ ท่าละสองรอบ ท่าที่หนึ่งท่าประดาวนะครับ แยกขา กางแขน ย่อตัวลงนะครับ ย่อตัวลงแล้วค้างไว้ นับหนึ่งถึงสิบเป็นภาษาอังกฤษพร้อมกัน one two three four five six seven eight nine ten attention ไปรอบที่สองนะครับ แยกขา กางแขน ย่อตัวลงค้างไว้นะครับพร้อมแล้ว one two go เริ่ม one two three four five six seven eight nine ten attention ไปครับท่าที่สองนะครับท่าพระจันทร์เสี้ยว แยกขา ชูมือขึ้นสองข้าง เอามือประกบกันเป็นรูปดอกบัว ไป เอียงตัวนะครับ นิ่งไว้ นับหนึ่งสิบเป็นภาษาอังกฤษพร้อมกัน one two three four five six seven eight nine ten อยู่ในท่าตรงครับ attention ไปรอบที่สองนะครับ แยกขา ชูมือขึ้นสองข้าง เอามือประกบกันเป็นรูปดอกบัว เราจะเอียงตัวไปอีกฝั่งหนึ่งนะครับ พร้อมแล้ว เริ่ม one two three four five six seven eight nine ten อยู่ท่าตรงครับ attention ท่าที่สามนะครับ ท่าต้นไม้ พร้อมแล้วชูมือขึ้นสองข้าง ยกขาขวาขึ้นมา วางไว้ที่ขาซ้ายนะครับ ค้างไว้นะครับ นับหนึ่งสิบเป็นภาษาอังกฤษพร้อมกัน one two three four five six seven eight nine ten attention อยู่ท่าตรงนะครับ ไปรอบที่สองนะครับ เราจะสลับข้างนะครับ พร้อมแล้วชูมือขึ้นสองข้าง ยกขาซ้ายขึ้นมา ค้างไว้นะครับ one two three four five six seven eight nine ten attention เป็นไงบ้างครับเด็กๆสนุกใช่ไหมครับ เด็กอยู่ที่บ้านนะครับ ดูแลร่างกายของตัวเองให้แข็งแรงนะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่กับมาสเตอร์คลิปต่อไปนะครับ บ๊ายบาย